โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นวลน้อยตรีรัตน์ซึ่งเป็น หัวหน้าโครงการศึกษาสถานการณ์ภัยคุกคามทางออนไลน์นะครับก็เปิดเผยว่าจากการสำรวจสถานการณ์การถูกหลอกผ่านช่องทางออนไลน์ของคนไทยที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีไปจนถึง เจ็ดสิบเก้า ปีนะครับ ก็พบว่าใน ยี่สิบสี่ จังหวัดคนไทยกว่า สามสิบหก ล้านคนถูกหลอกลวงบนโลกออนไลน์นะครับในรอบปี หกหก นะครับในจำนวนนี้เนี่ยเกินครึ่งหรือประมาณ สิบแปดจุดสามเจ็ด ล้านคน ตกเป็นผู้เสียหายโดยคนที่อยู่ใน Gen Y นะครับเป็นกลุ่มที่ถูกหลอกที่มีจำนวนเสียหายมากที่สุดและมีมูลค่าความเสียหายสูงที่สุดด้วยนะครับทีนี้ประเภทของการหลอกลวงที่พบจำนวนผู้เสียหายและมูลค่าความเสียหายสูงที่สุดอยู่ในกลุ่มการซื้อสินค้าออนไลน์และก็หลอกให้ลงทุนลำดับถัดมานะครับหลอกรับสมัครงานให้ทำงานออนไลน์ทำภารกิจออนไลน์หลอกว่ามีพัสดุตกค้างนะหลอกว่าเป็นคนที่รู้จักแล้วก็ปลอมมาแฮ็กบัญชีของเราก็หลอกสารพัดครับซึ่งหลายๆคนน่าจะเคยเจอหลอกให้รักก็มี นะฮะ หลอกกู้เงินก็มีนะครับฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องระมัดระวังนะครับผู้เสียหายเนี่ยได้รับผลกระทบทางด้านอื่นๆตามมาด้วยนะครับทั้งปัญหาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างกลัวถูกคนใกล้ชิดนะฮะกล่าวโทษจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัญหาขาดความเชื่อมั่นต่อการใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์อย่างเช่นไม่กล้ารับเบอร์แปลกนะครับเบอร์ที่ไม่รู้จักไม่มีรายชื่อนะฮะเลี่ยงการใช้แอปที่มีการให้กรอกข้อมูลส่วนตัวกังวลการซื้อของออนไลน์ซื้อสินค้าออนไลน์น้อยลงและอื่นๆที่ตามมานะครับก็คือปัญหาสุขภาพจิตตั้งแต่การโทษตัวเองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้กลายเป็นคนที่หวาดกลัวนะต่อการดำรงชีวิตรู้สึกสิ้นหวังแล้วก็ไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปพบกับนักจิตวิทยาและจิตแพทย์เพื่อช่วยเยียวยาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ก็คือปัญหาของมิจฉาชีพนะครับถ้าใครที่ตกเป็นเหยื่อแล้วเนี่ยปัญหามันก็จะตามมานะครับอย่างที่ผมบอกไปบางคนเนี่ยเสียเงินหลักพันนะถ้าเขามีรายได้น้อยหลักพันก็ถือว่าเยอะหลักหมื่นบางคนเป็นหลักล้านหลักสิบล้านก็มีฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยเยียวยาได้นะครับเราต้องตั้งสติให้ดีเพราะคนเหล่านี้เนี่ยพอมันเสียไปเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่อยากอยู่แล้วบางคนบอกไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วก็มีฉะนั้นก็ต้องพบแพทย์พบจิตวิทยานะครับ